สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้ วันนี้จะมาเล่นเอารอดซีซีรีส์ Zombie World นะครับงั้นก็ไปเริ่มกันเลย ซึ่ง อี พี นี้ผมกะว่าจะมาเออทำฟาร์มพวกนี้แหละ ซึ่งเออก็มีแค่นี้แหละ ใช่ เดี๋ยวเราขอปรับมุมมองก่อน มันแหลกมันแหลกมันแหลกแป๊บนึง ขอปรับให้มันต่ำๆก่อนแป๊บนึงนะทุกคน เออมันแหลกมันแหลกพอดีมันแหลก โทษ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 แป๊บนึงรอสักครู่ โอ้โหค้างค้างเลย โหลดนานจัด เออเดี๋ยวขอ เออ สบายขึ้นเยอะมา ซึ่ง อี พี นี้ผมก็ก็ได้บอกไปแล้ว เออใช่ก็บอกไปเมื่อกี้ เออมา ก็จะมาทำแค่ฟาร์มพวกนี้เพราะว่า เออผมไม่ได้คิดไว้เอาไว้เลยว่าผมจะทำอะไร ผมคิดแค่นี้แหละ เออจริง และซึ่งเออบางบางส่วนหรือบางคนอาจจะก็คิดว่าเออพี่พี่พี่ก็ก็หาเพชรไงพี่ เอาเอาจริงๆนะผมก็อยากหาเพชรอยู่นะ แต่คือผมไม่มี skill ในการหาแร่อะไรเลย พูดจริงผมพูดจริง ไม่มีไม่มี skill นะในด้านนี้ ไม่เก่งด้วยซ้ำอ่ะ เดี๋ยวขอขยายพันธุ์ก่อนแล้วกัน ขยายก่อน มามามา จะดีกว่ามามาขยายก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาทำก็ได้ เออขยาย ถ้าเกิดผมทำฟาร์ม อ่า เอ้ยเดี๋ยว เออใช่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 ถ้าเกิดผมไม่หยิบขึ้นมาผมก็นึกไม่ได้เลยนะเนี่ย เอออะไรนะ เมล็ดเมล็ดโกโก้ เออใช่ มันต้องมีไม้ไม้ เออลืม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 อ่ะเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเอาก็ได้ เดี๋ยวขอปลูกอันนี้ให้มันเสร็จก่อน แป๊บนึง อันนี้มันเท่าได้เท่าเดิมหรือว่ามันเพิ่มขึ้นวะเนี่ยทำไมผมรู้สึกว่า โอ้โห รู้สึกไม่คุ้ม โคตรโคตรไม่คุ้มเออเอ้ยแต่ก็มันก็ใหญ่ขึ้นอยู่นะ เริ่มใหญ่ขึ้นละ แต่ไปเอาไม้ก่อน ไม้อยู่ไหน ไม้อยู่ไหน ไม้ไม้นี่ไง เออไม้อยู่นี่ โอเค ลงไปกัน ชั้นนี้ อันนี้ปลูกหมดแล้วใช่ไหมโอเค สงสัยผมต้องหากล่องเนี่ยจริงอ่ะ <coughs> อันนี้ เอ้ย นี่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  มาขยายนี่ดีกว่า นี่นี่ขอขยายสักครู่นิดนึง เออ เพราะผมไม่ได้คิดอะไรเลย จริง เดี๋ยวเอาเป็น เดี๋ยวเอาเป็นว่า เออ เดี๋ยวค่อยจะคิดแล้วกัน เดี๋ยวค่อยคิด เดี๋ยวค่อยคิด เออ เดี๋ยวผมจะค่อย ค่อยจะคิดทีหลัง ว่ามันจะทำอะไรดี อี พี หน้า อี พี หน้าผม ผมคิดไว้แล้วล่ะ แต่มัน <coughs> แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า ผมอยากจะสร้างกำแพงอะ แบบกำแพงกว้างๆเลย แบบกว้างๆให้ได้ที่สุดอะ แบบล้อมป่านี้เลยอะ ประมาณนั้นแหละ เพราะว่าผมอยากจะทำฟาร์มสัตว์ละ จริงพูดจริงพูดจริง คือมันทำไม่ได้ อ๋อ เผลอไปขุดซะแล้ว อ๋อ อ๋อ อะไรเนี่ย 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 ชึบ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ามาไว้ตรงนี้ก็ได้ โอเคแล้วก็ปักใหม่ นี่ไงรอยรอยรอยตรงนี้ไงคือ เรียบร้อยหมู มาอยากสู้อยากสู้ผมอยากสู้อ่ะ ไหนลองดูซิผมอันนี้คือโหมดอะไร ผมอยากสู้อ่ะมาโหมด hard มาเลย ไม่สนหรอกอยากสู้อยากสู้ มาดูดิว่าจะ โหดหรือกากแค่ไหนลองลองดูลองดู อ่าข้ามไม่ได้ โอ้ยแต่มันมีหมู เอ้ยจะไปกลัวหมูทำไมกาก โอเคมา ทำไมตรงนี้มันดูมืดๆเนี่ยขนาดนี้ผมปักไปแล้วนะ นี่ปักไปแล้วนะ มามามาปลูกต่อเลย ซึ่งว่าต้องไปดูในหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วล่ะจริง ว่ามันจะมีชั้นหนังสือปะ เพราะว่าผมอยากจะทำตัว enchant ละเอาไปหา enchant ของ จริงๆแต่ไอ้หมูนั่น โอ้ไม่มันกากมันกากมันกากเออจะไปสวนมันทำไม ปักตรงไหนดีวะเนี่ยให้มัน ให้มันพอดีเนี่ย ปักตรงไหนได้วะเนี่ย เฮ้ยถ้าเกิดได้หมดนี่คือสุดยอดนะ แล้วก็ตรงนี้อีกรอบนึง มามามาไม่กลัวไม่กลัวไม่ไม่กลัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมันมืดโพดถ้าเกิดต้องให้ปักขนาดนี้มันก็ โคตรเปลืองเปลืองชิบหายอ่ะ โอ้โถเอ้ย อะไรอ่ะ หมูอะไรวะเนี่ย ฮะนั่นปากเหรอ เดี๋ยวนะยังไงก็มันก็ไม่เห็นละ อ๋อไอ้ดำๆคือตาแต่ไอ้ปากนี่คืออะไร อ๋อมันคือปากอันนั้นอันนั้นตรงกลางคือจมูก โอ้โห ไม่สมประกอบ มาดิ อันมันรักษาได้ไหมเนี่ยอุ้ยได้หนังได้หนัง อุ้ย อ๋อได้หนังด้วย ไม่ปกติไอ้หมูหมูพวกนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่หรอ สงสัยมันน่าจะเป็นเพราะ add-on หรอมั้ง โอ้ยดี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 ก็ถือว่าดีดีใช้ได้อะ มา อะไรอะอ๋อเลเวลนึกว่าอะไร อืม โอเค เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ เสร็จผมต้องไปหา ไปไปหาคิดแล้วว่าผมต้องทำอะไรต่อ ใช่ ไม่งั้นผมก็ อี พี หน้า อี พี ถัดไปผมอาจจะทำเป็น อันนี้ก็ได้เป็นกำแพงตามที่ผมเคยบอก พูดจริงพูดจริงเพราะผมอยากทำจริงนะ คือมันทำฟาร์ม monster ไม่ได้เลยอะ ถ้าเกิดไปทำก็คือตายอย่างเดียวอะ เพราะมันมีพวกนั้นไง แล้วเผื่อใครสงสัยพี่ทำไมทำไมไม่ทำ ทำไมไม่ทำบนลอยฟ้า ทำโบเป็นเฮ็ดโบเป็นเด้อคนคนเรามันทำไม่เป็น โอ้ยโอ้ย เอาตีเหรอตีเหรอตีเหรอเนี่ยมันมีหนังด้วยเหรอ แต่ แต่ผมตีวัวเนี่ยแล้วมันไม่ได้หนังนะ เฮ้ย คนทำ คนทำเบดออนหลอนวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ไม่น่าหลอนหรอกอย่าไปว่าเขา เฮ้ยเดี๋ยวนะได้หนัง ฮะมันควรเป็นวัวแต่ผมฆ่าวัวแล้วมันไม่ได้หนังอ่ะพูดจริงไม่ได้ไม่ได้พูดโกหกเลยพูดจริง แบบมันไม่ได้หนังเลยอ่ะ เออเขาจำสลับกันหรือเปล่า เออ ไม่น่าจะจำสลับกันหรอกมั้งมั้งนะ มั้งมั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อย่าถามผมเลยผมก็ไม่แน่ใจ เอาจริงๆนะเอาเอาจริงๆอ๋ออ๋อลืม เอาจริงๆนะไม่ใช่ว่าผมไม่ไม่คิดมาก่อนว่าเออ เออเออว่า ว่าผมจะทำอะไรดีผมคิดมาก่อนเลยผมคิดตอนบนรถด้วยแบบกำลังจะกลับมาบ้าน ตอนเอาง่ายคือหลังเลิกเรียนนั่นแหละแล้วก็ขึ้นรถผมรถรับส่งไงใช่ไม่ได้ แบบมาด้วยผู้ปกครองไงเออ เล่นเรียนไกลด้วยแต่ไม่บอกนะไม่ไม่บอกหรอกว้ายว้าย เออนั่นแหละ ผมก็คิดนะแต่มันคิดไม่ออกเออจริง เพราะว่าเอาง่ายคือผมก็ดูตามวัสดุอุปกรณ์จากในกล่องอะคือมันน้อยมากแล้วมันคิดไม่ออกอะมันแค่เนี้ย โอเคอันนี้ก็คงไม่ต้องนี้หรอกมั้ง เอ้ยต้องการอยู่นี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 ่ แป๊บนึงนี่ไง เดี๋ยวขอขูดอันนี้ก่อน สักครู่หนึ่ง เออสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง อันนี้มันเต็ม อ๋อนึกว่าผมขุดไป ก็น่าจะเต็มแล้วทำไมมันรู้สึกไม่เต็มเนี่ย มันยังไม่เกิดหรือเปล่าคิดมาก เฮ้ย อ๋อโถเอ้ยว่าอยู่ ว่าแล้วผมว่าแล้วว่ามือผมต้องโดน แล้วมันก็โดนจริงๆด้วย ได้เกียนสิบสิบยี่สิบห้าอันถือว่าคุ้มอยู่ นี่ไง อ๋อตรงนี้มันก็มีนี่หว่าแต่ทำไม มันบอกเกิดเลย มันไม่ไม่มันไม่เกิดเลยอะ ชึบ โอเค โอ้ยเอาชอดซีรีส์ของคนอื่นจนไปถึงไหนละของผมนี่คืออะไรเนี่ย ฮะถามจริง มันถึงไหนบ้างเนี่ยถึงไหนแล้วเนี่ย ลองปักปักปักท้อดิปักท้อดิ เริ่มไม่ไหวละ มืดโพด ปักดิปักดิ นี่ไง แล้วก็นี่ไง อึ๊บ แล้วก็ตรงไหนต่อ นี่ไง ผ่านไปเมื่อกี้ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ โอ้โห โคตรเจริญเลยอ่ะ บอกเลยนะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดผมมีฟาร์มอะไรแบบเนี้ยในชีวิตจริงอ่ะ ผมว่าผมบอกเลยว่ารวยไปหาขายในตลาดเลยอะ แบบ วายุทำไมไม่เกิด แป๊บนึง แบบไปขายในตลาดมีทั้งฟาร์มแตงโม ฟาร์มฟักทอง ฟาร์ม มีทั้งผัก มีทั้งผลไม้ทุกชนิดอ่ะ ผมบอกเลยว่ารวยแล้วไม่ต้องไม่ต้องเรียนแล้วเนี่ย จริง แต่ไม่ใช่ว่า แต่ไม่ใช่ แต่ผมไม่ได้บอก ฟังดีๆนะ แต่ผมไม่ได้บอกว่า บอกว่าอย่าเรียนนะ อันนี้ก็อย่าเชื่อผมนะ อันนี้ผมแค่พูดเฉยๆ ตามความคิดของผมนะ ถ้ามันไม่เกิดเนี่ย เออช่างมันเถอะ มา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  แต่ถ้าเกิด แต่ แต่ตามที่ผมพูดจริง ถ้าเกิดเป็นไปได้ผมว่ารวยนะ ถ้าเกิดไปขายได้นะ เออ เนี่ย ถ้าเกิดพวกนี้ไปขายได้เนี่ย คือรวยจริง เหลืออะไรเนี่ย อ่า ไม่เหลืออะไรละ โอเค เหลือแต่ไปทำห้อง มันก็สาม สองไป ไม่ต้องนับหรอก มา อันนี้ผมก็เสร็จแล้วนะ นี่ดูดูดู นี่ อ่ะ นี่ผมก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอวางน้ำสักครู่ก่อนแป๊บนึง ขอวางน้ำก่อน ซึ่งเออ ขี้เกียจตัดแล้ว ผมอยากให้มันคลิปยาวๆมั้ง เออ เดี๋ยวคลิปมันสั้นไป ใช่ เดี๋ยวมันสั้นไป เดี๋ยวมันสั้นไป ชึบ จึ๊บ เอ้า ตักน้ำไม่ได้ อะไรวะเนี่ย ชึบ ชึบ นี่ไง ค่อยๆเป็นค่อยไป นี่บล็อก เดี๋ยวนะ อ๋อ ลืมตักน้ำ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ตัก ตักผิดอัน ตักผิดช่องไม่ใช่ตักผิดอัน นี่ไง แล้วก็เหลืออีก เยอะอยู่ เหลืออีกหลายแถวเลย แต่ไม่ต้องห่วงหรอก อ่ะ ปล่อยมันดับเลย เพราะยังไงมันก็ เดี๋ยวมันก็มืดอยู่แล้วล่ะ เออ แล้วก็ตรงนี้ อ๋อ เดี๋ยวนะ เออ ชึบ เอา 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 ชึบ นั่นอีกแล้ว อีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย หยุดซะดีดิ กวนตีละ กวนตีละ อะไรอ่ะ ไม่ได้ ยังไม่ได้กดวางตรงดินเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย กดตรงดินตรงเนี้ย ไม่ได้กดอะไรตรงบน ตรงบนบกเลย เออ อะไรเนี่ย เป็นอะไร ทำไมรู้สึกมืดๆเนี่ย โอ้โห รู้สึกมืด มืดเกิน มัน โอ้โห มันอยากมีโคมไฟมากตอนเนี้ย รู้สึกมืดมาก เออ มันรู้สึกมืดๆอ่ะ แบบมืดยังไงไม่รู้ แต่มืด แต่ยังไงมันมืดอ่ะ ชึบ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ นาน ดับไปเรื่อย เฮ้ย อะไรวะ รู้สึกมืดอีกแล้ว มันมืดอีกแล้ว เป็นอะไร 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 ถามจริง เป็นอะไร เออ หรือว่าผมต้องเอาอันนั้นออก มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรกับเนี้ย อ่ะ มันเป็นอะไร หมายถึงผมเนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ย รู้สึกมันมืดๆอ่ะ เดี๋ยวค่อยใช้แล้วกัน ถ้าเกิดอยากให้สว่างมันต้องใช้คำสั่งนะ เพราะว่าอันนี้ไว้ตรงไว้ทำฟาร์มปลูกแตงโมอยู่ อ่ะลองตรงนี้ดิ มันจะได้โดนนี้ ว่ามันจะโดนข้างบนอีกหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ คือไม่ใช่แล้วนะ คือกวนตีนแล้วนะ จริง ว่าว่าทำดีๆดีกว่า ทำดีๆดีกว่า ทำดีๆดีกว่าเยอะเลย ชึบ เนี่ยมันมืดอีกแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตักน้ำให้เสร็จก่อน เดี๋ยวจะลองดูว่าผมยัง ยังลืม ผมยังจำได้อยู่หรือเปล่าคำสั่ง อ่า มันติดไฟหลอดไฟอ่ะ มันเป็นคำสั่งลับนะ แต่มันต้องทับกีมาอย่างเดียว มันทำได้นะ มันทำได้ ทำได้ อันนี้ผมขอโกงอย่างเดียวนะ แต่อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อันนี้คือมันไม่ไหวจริงเนี่ย มืด มืด พระเจ้า ถ้าเกิดมันไม่ ถ้าเกิดมันมีตัวอะไรเกิด อันนี้ก็ไม่น่าแปลกนะจริง มืดมาก คือมืดมาก เออจริง ตอนไหนมันจะตักเสร็จเนี่ยเหลือหนึ่งแถวไม่เป็นไร ใช่ปะ เออเหลือหนึ่งแถว เอาเอาเอาอีกละ เอาอีกละ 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 ส้นตีนอีกแล้ว ส้นตีนอีกแล้ว เฮ้ย ผมว่าผมก็กดตรง ตรงนี้อยู่นะ เออ ผมว่าผมกดจังๆแล้วเนี่ย แบบกดจังๆเลยอ่ะ ชึบ แล้วก็ชึบ แล้วก็แบบนี้ โอเค ง่ายๆ easy ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง เอา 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 อย่า อย่า อย่ามาวอนนะ อย่า อย่านะ เออ เนี่ย ผมว่าผมกดเนี่ย เห็นป่ะเนี่ย ชึบ อ่า ผมจะลองตั้งใจกด เนี่ย เนี่ย ชึบ เออ ผมว่าก็กดตรงนี้นะ มา เดี๋ยวขอ ขอเสกนี่ก่อนไม่ไหวแล้ว ขอเสกอันนี้แป๊บเดียว มันเป็น มันเป็นไฟนะ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก แต่มันมีประโยชน์ แค่ทำให้มันแสงสว่างได้เฉย เดี๋ยวขอนี่ก่อน คือไม่ไหวละ มืดโพด เออ ไลท์บล็อก นี่ไง หนึ่ง ทับ ทับ สิบห้า แล้วก็เป็นอันนี้เลย เป็นโหมดอมตะ เพื่อที่ผมจะเอาไปวางนะ คือรู้สึกไม่ไหวละ มืดเกิน นี่ไง ได้ไฟมาแล้ว ดูนะ นี่ไง สว่างพอยัง หวังว่าแตงโมมันจะนี้ได้นะ เออ นี่ไง โอ้โถเอ้ย เออ เก็บบล็อกเนี้ยไว้ดีกว่า อืม เก็บไว้ มัน มัน เอาง่ายคือถ้าเกิดไม่ถือมันก็ไม่สามารถมองเห็นได้นะ มัน มันสามารถมองเห็นได้เฉพาะตอน ตอนที่ถือในโหมดอมตะเท่านั้น และไม่สามารถทำลายได้ด้วยนี่ มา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  ซึ่งมาทำต่อก็แตงโมนี่เลยกัน มา เออ อย่าแหลกดิ แล้วก็ อ๋อ มันต้องเป็นเมล็ดก่อนนี่หว่า ลืม ลืมอีกแล้ว ลืมอีกแล้ว มันต้องเป็นเมล็ดก่อน เออ อย่าขี้ลืมดิ มันต้องเป็นเมล็ดก่อน มันถึงจะทำได้ สิบสาม สามสิบ สามสิบห้า โอเค มามามา ผมน่าว่าน่าจะได้หนึ่งชุดมั้ง หนึ่งชุด ถ้าไม่หนึ่งชุดก็น่าจะประมาณห้าสิบ ไม่ ไม่น่าถึงละ กายกายเลยละ เลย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  เลย เลย อ่า แต่ก็เกือบหนึ่งชุดอะ ไป อ้าว จริงเนี่ย ทำแบบนี้ก่อน เดี๋ยวเราทำแบบนี้ก่อน เออ อย่าเพิ่งทำแบบนั้นเพราะมันจะเสียเวลา เออ ทำแบบนี้ก่อนดีกว่า แบบ เขาเรียกพรวนดิน เออ พรวนดิน พรวนดิน โอ้โถเอ้ย คำง่ายๆก็ยังลืมเนาะ บักฮา ไอ้บุญดาตัวเองนะเออ เอ้า ชึบชึบ โอเค แล้วก็อย่างนี้ ไปเลย ไป นี่กดรัวๆละ กดรัวๆ อ่ะ หวังว่าจะได้นะนี่ ตรงนี้ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ นี่ไง ให้มันมาเกิดตรงบล็อกตรงนี้นะ เพราะมันต้องการสอง สอง สองที่ เออ สองที่ ชึบ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ไม่ต้องก้าว ก้าวไปยากเลย ชึบชึบ นี่ไง อ๋อ ตรงนี้ก็ทำได้นี่หว่า แต่ตรงนี้มันไม่สามารถทำได้ เออ เพราะว่ามัน มันมีแค่หนึ่งบล็อกกันให้ทำไงอะ เออ มันมีแค่หนึ่งบล็อกอะ you know มันมีแค่อันเดียวอะ แล้วก็ค่อยไปเอาเมล็ดไปวาง ทำแบบนี้ก่อน โอ้โห เป็นดินอันนี้ด้วย และยิ่งเกลียดด้วยนะ นี่ไง พังไปแล้วเรียบร้อย แต่เดี๋ยวค่อยไปหาทำแล้วกัน เสียเวลา มันเสียเวลา เออ นั่นแหละ แล้วก็มาวางกัน แป๊บนึง วางไม่ถูก นี่ไง โอ้โห อีกแล้วเหรอ เออ ช่างมันเถอะ อึบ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  ผมว่าไม่ ผมว่าได้ไม่ถึงสี่ ผมว่าไม่ได้ไม่ถึงสี่ เอาจริงนะ ไม่ เออ ได้ไม่ถึงสี่ แบบสูงสุดสี่อ่ะ สูงสุดสี่ เออนะสูงสุดสี่นะฮะ อันนี้ อันนี้ที่สี่นะ นั่นไง สูงสุดสี่ โอเค มา ก่อนอื่น อ่า อ๋อ อันนี้ไม่ต้องใช้พลั่ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช้พลั่วดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ทำฟาร์มแล้วกัน เออ ผมลืม ลืมชื่อภาษาไทยมันละ ลืม ลืม อันนี้พูดจริง ที่พรวนดิน เออ ใช่ปะ ใช่ปะ เขาเรียกว่าอย่างงี้ปะ ไม่รู้ ถ้าเกิดผมเรียกผิดก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าผมลืม ลืมชื่อ ขนาดมันง่ายๆยังลืมอ่ะ เอ่อ จะทำอะไรนะ ผมจะขึ้นมาทำอะไรน่ะ เอ้า ความจำสั้นซะแล้ว อ๋อ ที่ขุด ที่ขุดนี่ไง ที่ขุด โธ่ ที่ขุด ที่ขุด เออ อย่าลืมดิ ไอ้เนี่ย นี่ทำได้แล้ว แต่อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง อย่าเผลอไปกดนะ ไม่เอานะ อย่าเผลอไปกดนะ เดี๋ยวขอไว้ทำนี้ก่อน เดี๋ยวขอเอาไปทำเป็น อ่า โกโก้ก่อน ฟาร์มโกโก้ก่อน อย่าเพิ่ง นั่นไง เรียบร้อย ยังเหลือปะเนี่ย โอ้ย สิบสามอัน โอ้ ผมไม่เห็นน่ะ อะไรอะ อยู่ๆก็มาทำแบบเนี้ย เออ ชึบ สักสามอัน พอ สามอันพอ เออ เดี๋ยวมึงมานะ แป๊บนึง ขอเข้าน้ำก่อน เดี๋ยวขอนี่ก่อน โอเค ผมกลับมาละ ถึงมันจะแค่แป๊บเดียว เหมือนจะเหมือนดูแค่แป๊บเดียวก็ทำ แต่มันไม่ใช่แป๊บเดียวนะ ส่วนไอ้ ไอ้นี่เก็บไว้ไป คือไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ใช้ละ เพราะว่าฟาร์มต่อไปคือไม่ได้ใช้ ส่วนอันนี้ก็คือไปเก็บข้างบนก็ได้มั้ง ไอ้พวกหินพวกดินเนี่ย ไป พอมันไม่ได้ใช้ละ ฟาร์มต่อไปอะ ฟาร์มสองอันเนี่ย ไม่ได้ใช้ละ ไม่ใช่ โอ้ย ลงผิดกล่องแล้ว ควรตั้งชื่อมั่ง เนี่ยไป นี่หินเยอะอยู่นะ เอาไปทำเป็นกำแพงได้นะนี่ ผมจะกำแพงแบบกว้างๆเลย กว้างๆ อันนี้ก็เป็นดิน อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็เก็บไป อันนี้ก็แดงแดงแดงไป เอาสีแดงเก็บไว้ อ่ะ ส่วนอันนี้อยู่น่าจะอยู่กล่องทางนี้ปะ ไม่ใช่ ทายผิดนี่ ไป เก็บเก็บไป เก็บ เก็บไป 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 ชิวๆ แล้วก็ส่วนอาหาร น่าจะอยู่สุดๆ ไม่น่าใช่ อ่า ตรงนี้ นี่ไง อาหารอยู่ตรงนี้ ไป เก็บไป อาหารนี่คืออาหารก็เก็บไป โอเค หมดละ หมดละ เดี๋ยวนะ ดิน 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 ยัง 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 ส่วนนี้ก็ อ๋อ ไม่ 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 คนละอัน คนละอัน อย่า อย่า เออ อย่านะ อย่านะ โอเค โถ่เอ้ย เผลอค้าไปแล้วอ่ะ ช่างมาเถอะ มันเหลือสิบสามมันอยู่ อย่า อย่าค้าหมดนะ ไม่กลับไปเด้อ ผมไม่กลับไปนะ บอกไว้ก่อน เออ บอกไว้ก่อนว่าผมไม่กลับไปแน่ๆ ซึ่งฟาร์มต่อไปคือทำโกโก้กัน ซึ่งมันทำง่ายมาก งั้นก็ไปเรื่องมาเลย เออ อาจจะสงสัยว่าพี่พี่นี่พี่ขุดเสร็จแล้วเหรอ นี่แกล้งกันไหมเนี่ย ไม่ได้แกล้งครับ คือผมลองขุดลงไปแล้ว มันมีแต่เหมือง ซึ่งมันเป็นเหมืองที่ผมพาทุกคนไปดูนั่นแหละ หรือไปหาแร่ ซึ่งอันนี้คงจะเป็นชั้นสุดท้าย ซึ่ง ซึ่งทุกคนอาจจะคิดว่า อ้าว พี่ พี่จะไม่ทำฟาร์มไอ้พวกนี้แล้วเหรอ เออ ยังไงพี่ก็มาแล้วอ่ะ ไม่ไม่ อันนี้คือประมาณว่าอันนี้ชั้นสิ้นสุดแล้ว แต่ผมจะไปต่อแบบขุดออกเป็นต่อเป็นห้องเอาอ่ะ เออ นั่นแหละ ซึ่งไปทำข้างบนดีกว่า ถ้า ถ้าอย่างนั้นอ่ะ เออ ขี้เกียจ ขี้เกียจขึ้น ขึ้นเยอะ ไม่ดี อันนี้เดี๋ยวดูนะ โอเค ถ้าเกิดผมจำได้ชั้นเนี้ย ตรงเนี้ย เห็นป่ะ มันจะสามารถขุดออกไป แสดงว่าผมก็ต้องทำตรงฟาร์มเบอร์รี่ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ ซึ่งมันจะสามารถทำได้ เอ้ย ได้หลายทางอยู่นะ แบบทางทางเดียวเลยอะ ซึ่ง ซึ่งถือว่าดีมากเลยนะ แบบดีดี แบบดีมากเลยอะ โอเค งั้นก็ไปทำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตอนที่ผมขุดเสร็จเลยแล้วกัน โอเคมา ตอนนี้ผมก็ได้ขุดห้องไปเสร็จที่เรียบร้อยนี้ มันก็จะพอเวลาลงมาใช่ไหม จากชั้นที่สาม เออ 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 ฮา เนี่ย จากชั้นที่สาม เออ แบบชั้นใต้ดินนะ ชั้นที่สาม นี่ แล้วก็มาตรงนี้ นี่ไง แล้วดู นี่ อันนี้มันเป็นคำสั่งในการเสกไฟเฉยนะ ให้มันสว่างเฉยนะ มันไม่เกี่ยวกับห้องนี้นะ เออทุกคน มา มามาวางกันเลยดีกว่า ซึ่งเดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะทำยังไง สอง เอาสองพอละ หนึ่งสองพอละ มันเปลือง อันนี้ก็จะ มันจะ มันก็จะชนกันแบบนี้ ซึ่งให้ห่างกัน นับเป็นสาม นี่ไง สาม สอง ห่าง ห่างสามแบบนี้ เพราะว่าไอ้ลูก ไอ้ลูกเนี่ย ไอ้โกโก้เนี่ย มัน คือมันใหญ่อยู่นะ อย่าว่าไม่ใหญ่นะ มันใหญ่ มันใหญ่อยู่ เออ ทุกคนอย่าคิดว่าอันนี้ผมสร้างบ้านนะ ไม่ ไม่ได้สร้างเด้อ สร้างบ้านเด้อ คือผมสร้างไปแล้วบ้านอะ ใจเย็นๆ เผื่อมีใครคิดไง อ่ะ ทีนี้ก็มาฝั่งนี้มั่ง ชึบ ชึบ หนึ่ง สอง แล้วก็ฝั่งนี้ก็ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ห่างกันประมาณสามบล็อก หนึ่ง สอง ช่างมันเถอะ หวังว่าจะปลูกได้ไหม ไอ้ลักษณะแบบนี้ไม่น่าปลูกได้หรอก ใช่ไหม ปลูกได้เฉย เฮ้ย น่าทึ่ง อันนี้เอาไงคือมันก็ปลูกได้แหละ แต่ผมไม่นึกว่าเนี่ย ใส่แบบเนี้ย เออ มันจะเกิดได้ด้วยแบบเนี้ย เออ คือผมไม่นึกไง ชึบ ทำห่างๆแบบนี้เลย โอ้ย ไม้เหลือสวยจะได้เอาไว้เก็บไว้ใช้ เนี่ย ชึบ ชึบ แล้วก็ มันก็จะติดกำแพงตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นเอาไว้ข้างล่าง โอ้โห เออ ดีละ ถ้าเกิด เอาไง เอาไง เดี๋ยวนะ สาม อันนี้ อันนี้มันห่างเกินไปเปล่า เอามาหน่อย เอามา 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 มา มันห่างเกินไป ว่ามันต้องใส่อะไรนิดนึง อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ เห็นปะ เออ ตรงนี้ เพื่อ เพื่อไม่ให้มันว่างจนเกินไป เออ มัน มันว่างเกิน มันว่างเกิน ไม่ ไม่ มันต้องใส่ ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ เออ อย่าวางมั่วดิ นี่ มันต้องใส่ตรงนี้ เออ แล้วก็แบบนี้ โอเค โอเช เรียบร้อย นี่ผมก็ได้ห้อง ไม่ห้องหนึ่งละ อีกห้องหนึ่งก็จะไว้ทางด้านทหารพวกนั้นแล้วกัน เออ ผมจะไว้ทางด้าน ด้านทหาร มันไม่ได้ดิ มันก็ได้อยู่แหละถ้าเกิดผมเจาะไปอ่ะ อ่า เอาเป็นฝั่งนี้ เดี๋ยว ฝั่งนี้มันเป็นประตูนรก ฝั่งนี้ละ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นี่ไง มันมีช่องว่างให้เดินอยู่พอดี นี่นี่นี่ โอเค งั้นก็เดี๋ยว ไปเอาดินก่อน อย่าพึ่ง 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 เดี๋ยวขอไปเอาดินก่อน เออ ไปเอาดินสักครู่หนึ่ง ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อยากลองดู คือตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ คน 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 สวัสดีครับ นึกว่าตัว นึกว่าตัวอะไร จะได้กำจัด เออ ก็ผมนึกว่ามันตัวอะไรไง เอ้า ขึ้นมาเกินแล้ว ขึ้นมาเกิน เอ้า เดี๋ยว ถูกแล้วนี่หว่า อะไรของผมวะเนี่ย เออ ผมรอดอะไรเนี่ย เออ เดี๋ยว เออ มันต้องจากนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ผิดอีกแล้ว ทายผิด มันนี่ไง ใช้แค่ประมาณ อ่า สัก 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 เท่านี้พอ พอละ แล้วก็ลงไป ชั้นนี้ สวย นี่ก็จะเป็นฟาร์มนี้ แล้วก็ฟาร์มนี้ ตรงนี้จะเป็น เอ่อ ไม้ไผ่ มันต้องใช้ดินด้วย ซึ่งผมลืม มันต้องใช้ดิน งั้นก็ ไป โอเค ทุกคนมา ผมทำก็ทำเสร็จแล้ว มา ดู อ่ะ นี่ผม นี่ผมไม่เนี่ยนะ อันนี้คือ ก็ตามที่บอกมันคือแสง และเนี่ย ที่ทุกคนเห็นคือผมตาย เพราะมันมีบรสิทธิ์เข้าฐานผม ใช่ และอันนี้คือผมเอาหยิบประตูตอนที่ผมยังไม่ได้เริ่มคลิปนะ เออ นั่นแหละ เออ ดีนะ ดีนะที่ผม ดีนะที่ผมยังเก็บประตูไว้อะ เออ ปิดประตูเลย มาเดี๋ยวขออันนี้ก่อน มา ปักปักไป ปักไปดีกว่า ปักปักไปเถอะ มามามา อ่า เสร็จแล้วมาปิดคลิปเลย ซึ่งงั้นผมไปละ เจอกัน ผมพูดจริงไป